มีหลายคนมาปรึกษาผมว่าเขาถูกนายจ้างเรียกเข้าไปให้เซ็นลดเงินเดือน จะทำได้หรือไม่ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ผมทนายณัฐ Nattapon Kodkanta ครับ ในวันที่ผมอัดคลิปวันนี้นะครับ ตรงกับวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สถานการณ์ในปัจจุบันนี้วิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดไปทั่วโลกครับ ประเทศไทยของเรานะครับ ในวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น ติดเชื้อสะสม หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า รายครับ และวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น รวมแล้วเสียชีวิตทั้งหมด สิบห้า รายครับ และก็มีแนวโน้มว่าจะมีผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอย่างนี้ไปอีกเรื่อยๆ ซึ่งสถานการณ์แบบนี้เนี่ยน่าเป็นห่วงมากนะครับ เป็นวิกฤตที่มีผลกระทบไปทั่วโลกในทุกๆด้านครับ และที่สำคัญก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ กระทบทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดใหญ่ ทั้งนายจ้างและลูกจ้างได้รับผลกระทบไปตามๆกันครับ ที่ผมจะพูดในวันนี้ก็สืบเนื่องมาจากผลกระทบของนายจ้างและลูกจ้างจากวิกฤต นายจ้างนะครับ จะอาศัยเหตุวิกฤตในครั้งนี้เนี่ยจะเรียกลูกจ้างไปเพื่อที่จะให้เซ็นยินยอมเพื่อลดค่าจ้างจะทำได้หรือไม่ ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าไม่ว่าจะมีวิกฤตอะไรก็ตามแต่นะครับ นายจ้างจะมาบังคับให้ลดค่าจ้างหรือลดเงินเดือนลูกจ้างเนี่ยตามกฎหมายไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะถือว่าจะมีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสภาพการจ้าง สภาพการจ้างคืออะไรนะครับ สภาพการจ้างในที่นี้พูดง่ายๆนะครับ ก็เหมือนกับเป็นสัญญาระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง นายจ้างตกลงจ้างลูกจ้างทำงาน ลูกจ้างตกลงเข้าทำงาน โดยนายจ้างจ่ายค่าจ้างให้เท่านี้ ลูกจ้างตกลงรับค่าจ้างเท่านี้ ยกตัวอย่างเช่น อย่างนายกนะครับ ทำงานให้กับบริษัท เอ นะครับ ในตำแหน่งพนักงานฝ่ายบัญชีนะครับ หรือเป็นวิศวกรอะไรก็ตามแต่นะครับ อย่างนายกทำงานในบริษัท เอ เนี่ยได้รับเงินเดือนเดือนละ สามหมื่น บาทนะครับ แล้วนายกทำงานต่อมานะครับ ทำงานมาเรื่อยๆ อาจจะสัก สองสาม ปีนะครับ พอมาถึงช่วงนี้เนี่ยเกิดวิกฤตไวรัสแพร่ระบาดไป นายจ้างเรียกนายกนะครับ เข้าไปพบเตรียมเอกสารฉบับหนึ่งไว้ให้นายก ว่าเนี่ย นายกช่วงนี้บริษัทนะได้รับผลกระทบจากไวรัส ระบาดวิกฤตโควิดในครั้งนี้ อยากจะให้คุณเนี่ย เซ็น เอกสารฉบับนี้เพื่อเป็นการลดค่าจ้าง จาก สามหมื่น นะครับลดลงเหลือ หมื่นห้าพัน ทำไม่ได้ครับ นายกมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธไม่เซ็นได้ เพราะว่า มันมีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงกระทบต่อในเรื่องของค่าจ้างที่มันมีผลต่อการดำรงชีพของลูกจ้างครับ ทีนี้ ถ้านายกไม่ยอมเซ็นแล้วต่อมานายจ้าง เลิกจ้างนายกไปเลย กจะได้อะไร ซึ่งตามกฎหมายนะครับนายกซึ่งเป็นลูกจ้างพนักงานเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับค่าชดเชย จากการเลิกจ้าง ครับเพราะนายกกรณีนี้ต้องเข้าใจว่า <coughs> ถูกเลิกจ้างโดยที่นายกไม่ได้ทำผิดอะไรเลย แล้วนายกจะได้รับค่าชดเชยเท่าไหร่นายกทำงานมา สามปีได้รับเงินเดือน ล่าสุดเนี่ย สามหมื่น บาทนี้ตามกฎหมายก็กำหนดว่าก็จะได้รับค่าชดเชยเท่ากับ ค่าจ้าง อัตราล่าสุดเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบวัน หรือพูดง่ายๆว่าจะได้รับค่าชดเชยเนี่ยเท่ากับค่าจ้างหกเดือน ส่วนการได้รับค่าชดเชยตามกฎหมายต้องขึ้นอยู่กับอายุหรือว่าระยะเวลาการทำงานของของพนักงานหรือลูกจ้างแต่ละคนก็จะไม่เท่ากันซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะขึ้นเป็น ตารางอัตรา ค่าชดเชยตามกฎหมาย ที่ที่จะได้รับเอาไปให้ดูแล้วนะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้านายกเซ็นยินยอมลดเงินเดือนลงเหลือแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วต่อมานายจ้างให้ทำงานมาสักสามเดือน แล้วนายจ้าง บอกเลิกจ้าง บริษัท เอ บอกเลิกจ้างกับนายก ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ นายกจะได้รับค่าชดเชยเท่าไหร่กฎหมายกำหนดว่าต้องคำนวณจาก ค่าจ้างอัตราสุดท้าย ที่ลูกจ้างได้รับก่อนถูกเลิกจ้างค่าชดเชยที่จะนำมาคำนวณก็คือ เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนั่นแหละครับช่องทางนี้นะครับ เอ่อ เป็นเหมือนเทคนิคที่นายจ้าง จะใช้ในการ เลิกจ้างลูกจ้างแล้วก็ลด จำนวนการจ่ายค่าชดเชยให้กับลูกจ้างลงนะครับ คลิปนี้เนี่ย ก็จะมาเป็นการแนะนำ ให้พนักงานลูกจ้างทุกคนนะครับ กรณีที่นายจ้างจะเรียกเข้าไปให้เซ็นลดเงินเดือนเนี่ยอยากให้ท่านพิจารณาดูดีๆก่อน ก่อนที่จะเซ็น ท่านมีสิทธิ์นะครับที่จะ เซ็นหรือไม่เซ็นก็ได้ ถ้าท่านดูแล้วเนี่ยบริษัท ที่ท่านทำงานอยู่เนี่ย ได้รับผลกระทบจากวิกฤต โรคระบาดโควิดในครั้งนี้ หรือวิกฤตเศรษฐกิจ อะไรก็ตามแต่ ถ้าท่านดูและประเมินแล้วเนี่ยเขามีแนวโน้มว่าเขาจะ ยังไงเขาก็จะเลิกจ้างหรือจะ ลดการจ้างพนักงานลงอยู่แล้ว ถ้าท่านเห็นอนาคตอย่างนั้นอยู่แล้วเนี่ย ผมก็แนะนำว่า ท่านไม่จำเป็นต้องเซ็นนะครับเพราะว่ายังไงเขาก็เลิกจ้าง ท่านก็ทำงานต่อไปแล้วถ้าเกิดบริษัทจะเลิกจ้างท่านจริงๆ ท่านก็จะได้รับค่าชดเชยตามอัตราของเงินเดือนเดิมที่ท่านได้รับตามที่เรทที่กฎหมายกำหนด สรุปแล้ว นายจ้างไม่มีสิทธิ์ บังคับให้เราเซ็น ลดเงินเดือนหรือค่าจ้างได้นะครับ ถ้าเราเซ็น จะมีผลผูกพันตามกฎหมายทันทีนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับและขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้น วิกฤตในครั้งนี้ไปได้นะครับ อยากให้รักษาสุขภาพดูแลตัวเองให้ดี ผมขอเป็นกำลังใจให้ครับสู้ๆครับสวัสดีครับ